ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม WangZiJao เนาะในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปเล่นเกม Starbound ก็เป็น EP ที่ 8 กันแล้วนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครมือว่างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยเนาะและในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำอะไร ก็รอติดตามรับชมกันด้วยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขออธิบายก่อนนะว่าจาก part ที่แล้วก็คือ EP ที่ 7 ผมบอกทุกคนว่าผมจะไปตามหาเผ่า Apex เนาะแต่ผมได้อัดไฟล์เกมไว้แล้วแหละแต่ไฟล์มันเสีย ผมได้อัดไว้แล้วแต่ไฟล์มันเสียก็คือ ผมได้ไปตามหามาแล้ว แล้วก็ได้ไปทำการสู้กับบอสแล้วก็ได้ artifact ของเผ่า Apex มาแล้วเนาะซึ่งใน EP นี้เนี่ยผมก็จะไปตามหาเผ่า Glitch แทน ก็จะเป็นเผ่าที่อยู่บนดาวที่แบบเกี่ยวกับความร้อนนะนี่ volcanic นี่นะครับ อ่ะก็เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเนี่ยอ๋อก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะอัปเดตที่บ้านก่อนเนาะคือผมก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่มาอีกหนึ่งหลังนะครับก็จะเป็นบ้านที่ผมอยู่เนาะก็จะเป็นฐานของผมเลยแล้วผมก็ได้ดาบใหม่มาก็เป็นในคลิปที่ผมอัดไว้แล้วแหละผมได้ดาบใหม่มานะก็จะเป็นดาบผ่ามิติเนาะแล้วผ่าก็จะเป็นผ่ามิติแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ได้คาถาฮิวมานะครับนี่เวลากดคลิกขวานี่มันก็จะเป็นแบบโลฮิวให้เราเนาะโอเค ไปตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วแหละเดี๋ยวผมขอเช็คของนะว่าผมเตรียมของมาพร้อมไหมอาหารเนาะเดี๋ยวผมเอาอาหารไปเพิ่มแป๊บนะอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่ผมได้ทำการรื้อแล้วทำใหม่เนาะโอเค ส่วนบ้านหลังนี้เดี๋ยว ไว้อนาคตผมค่อยมา renovate ใหม่นะก็คืออันนี้ผมสร้างไว้แบบลวกๆเนาะมันก็เลยแบบหน้าตา อุบาทอุบาทนิดนึง นี่ส่วนที่สร้างเสร็จแล้วนี่หน้าตาเป็นแบบนี้สวยไหมถ้าใครบอกว่าสวยก็คอมเมนต์บอกว่าสวยได้นะฮะอันนี้ผมก็สร้างมั่วๆนะไม่มีแบบเลยเนาะ ก็เดี๋ยวก็จะ beam ขึ้นยานแล้วก็ไปเริ่มทำภารกิจกันเลยนะฮะ beam มาที่ยานแล้วเนาะนี่เดี๋ยวให้ดู mission นี้นะนี่ไอ้มินิคองเนี่ยคือผมไปทำการสู้มาเสร็จเรียบร้อยละ ก็จะเป็นบอสของไอ้ก็จะเป็น artifact ที่ตามหาต่อจากเผ่า Apex เนาะ ก่อนอื่นก็ไหนตรวจเช็คเชื้อเพลิงสิโอ้โหมี100 เดียวอีกงั้นผมขอเวลาไปขุดหาไอ้แร่นี่แป๊บนึงนะแร่หินดวงจันทร์อ่ะเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวโอเคในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเติมเชื้อเพลิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็ full เต็ม max เลยนะโอเคต่อไปเราก็จะไปสำรวจจักรวาลกันต่อเนาะมันบอกว่าจะเป็น ดาวที่เป็น volcano หรือว่า Fiery Star นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราลองหาแป๊บดูนะแป๊บหนึ่งดูนะนี่ไง Fiery Star โอ้อยู่เป็นแถบเลยนะงั้นผมว่าผมไล่จากกาแล็กซี่นี้ดีกว่าแล้วก็ไล่ไล่ไปเนาะเพราะว่าแบบมันอยู่กันเยอะมากเลยน่าไปมากเลยโอเค ทำการจ้ำกันไปเลยนะครับ ก็เราก็จะจ้ำกันไปเลย โอเคตอนนี้ก็ได้ทำการเป็นมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ซึ่งผมก็มาดาวแบบนี้เป็นครั้งแรกเนาะก็ไอจากดาวระดับ2ไปแล้วกันโอเค beam ไปเลยนะโอเคมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจะเหมียวเล็กหน่อยเหมียวเหมียวมันนั่งเก้าอี้บังคับไม่ได้เหมียวไอเหมียวมานี่ โอเคก็ warp เข้าสู่วงโคจรของดาวเลยเนาะโอเคแล้วก็ beam ดาวลงไปเลยนะโอ้ยเจออะไรอ่ะเอ้ยเจอพริกเนาะ chili เก็บไปด้วยเลยดีกว่า โอเคโอ้ อันนี้น่าจะเป็นน้ำลาวาเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ดูดมาได้ไหมเอ่ยดูดมาได้นะเก็บไว้เก็บไว้ลาวาหินแข็งมากเลยอ่ะอันนี้แร่อะไร copper ปะ magma rock หินมันแข็งมากๆเลยอ่ะทุกคนหิวหิวก็กินกินเข้าไปเอ้ย อะไรอ่ะทำไมกินพริกแล้วมันติดไฟอ่ะเผ็ดงี้หรอ เพื่อ ได้ยาฮิวมานะ เอกการ์ดอัปเกรดเนาะ เอ้ยเผ่านี้ป้อเอ้ย เป็นเผ่าเหมือนกับอันนี้นะอัศวินอมตะเนาะ นี่ตรงนี้สำรวจได้นะฮะสำรวจนี่ก็สำรวจไปนะคล้ายๆเผ่าอัศวินอมตะเนาะ แร่เราเอาอาวุธหรอ ยิงที29 damage อันนี้เท่าไหร่28โอเคก็ถือว่าแรงกว่านะ มาใช้สิ แอปเปิลก็เก็บมานะ โอเคถือว่าเราเจอละ ตอนนี้ก็ เก็บเพื่อจะได้แร่เนาะ ก็ เฮ้ย อ๋อมันเป็น Rocket Launcher อ๋อไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ ดูซิมีอะไรให้สำรวจไหมเอ่ย ตำราไม่อยากสำรวจ โอเคชั้นหนังสือสำรวจได้เนาะก็สำรวจไป แต่เพิ่มมาทีละนิดเองน้อยจัง โอเคแท่นวางเราจะสำรวจให้หมดเลยนะอุ๊ย ปืนเหรอ ไม่ มันบอกว่า remote grenade launcher น่าจะต้องไป craft ได้นะ เพราะว่ามันไม่มี stat อะไรบอกเลย สำรวจไม่ได้นะ ในปืนจิ๋วมา damage 2.6 เบาจังอะพี่ Molotov เนาะ ยากับที่ฮิว ตังกับที่ฮิวเนาะ ไปสำรวจนะครับผม เป็นคาถาเนาะอุ้ยแต่เลเวล6เลยอะ ของเราสูงสุดตอนนี้คือเลเวล5นะ ไหนดูสิ บอกว่า rain electric มันเป็นฝนตกมานั่นแหละแต่คือแบบมันเลเวล6มันก็ต้องแรงกว่าใช่ไหมของผมเป็นแค่เลเวล5เอง โอเคอันนี้สำรวจได้เนาะ โอ้จะเต็มแล้วฮะ เดี๋ยวไหนค่อยๆสำรวจดูสิ จะบอกนะว่าจะหมดแล้วอ่ะ บ้านหลังนี้มีอะไรให้สำรวจไหม นี่ก็ไม่น่ามีอะไรปะ เฮ้ยมัน หมดแล้วจริงๆนะเนี่ย บ้านหลังนี้อะขอให้มีขอให้มี ไม่มีจริงอ่ะ บ้านหลังนี้ โอ้โหผมว่า อาจจะต้องได้ไปหาอีกเพิ่มอีกดาวหนึ่งแล้วเนี่ยไม่น่าเจอละ เหมือนเอเปกเลยอะเอเปกก็สำรวจแบบดาวเดียวแบบหาหมดไม่ได้นะ อุ้ย นายอย่าใจร้ายกับเราเลยให้เราเจอภายในดาวเดียวจบเถอะ โอเคผมว่าไม่น่าจะหมดละน่าจะหมดละ น่าจะไม่พอน่าจะต้องได้ไปหาเพิ่ม ดาบผ่ามิติของยามิ อุ้ยยังจะโดนหัวเราอีก เจ้าพวกนี้เป็น ไม่ได้เป็นมิตรกับเราเนาะ โอ้ย มันก็เป็นคล้ายๆอัศวินเหมือนกันอะสำรวจได้ปะ หิวบ่อยจังอะ กินไป กินไก่ขนมปัง เต็ม เอ เฮ้ยกับดักกับดักกับดัก สำรวจไม่ได้เลยเหรอสักชิ้นเลยเหรอ ปล่อยแค่นิดเดียวเอง แต่พวกมันก็แบบ หน้าตาของพวกมันก็ยังเป็นของอัศวินอยู่อะทำไมถึงจะสำรวจไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรอะอ๋ออันนี้มันก็เป็นของตกแต่งเฉยๆปะ เก็บหอกมานะ หอกของดี เออนี่ไงก็ยังพอสำรวจได้นี่เฮ้ยอีกชิ้นเดียว อีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ป่านปลาเนาะ เฮ้ยมันเหลืออีกแค่ชิ้นเดียวเองนะ เอกสารอะไรไม่รู้นะผมเอาตังค์ดีกว่า 5,000 เฮ้ยถึกจังอะ อันสุดท้าย โอเคเราก็สำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะเจอนะ เลเวล6 Electric Swarm ทิ้งเชือกไว้ก่อนแล้วกันไม่เอาไม่สนใจนี่สนใจหอกเจลลิน โอเคตอนนี้เราก็สำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะบีมกับยานกันเนาะโอเคหาทางออกกันอุ้ยกูจะออกจากดาวมึงแล้ว อีไปกับยานส่ง quest ให้ป้าเอสเธอร์กันนะครับ กว่าจะหมดเราก็ไป outpost กันต่อป้าเอสเธอร์ผมทำ quest เสร็จแล้ว มาส่ง quest แล้วครับป้าโอเคต่อไปก็น่าจะให้ไปตามหา artifact ดี เช่นเคย โอเคผมว่ากลับยานกันแล้วก็กลับไปที่ดาวโลกของเรากันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจตามหา artifact ของ โอกริชคีปนะฮะก็กลับโลกเราดีกว่าแล้วก็ ภารกิจกันนะก็ภารกิจก็คือ นี่ The Baron Keep บอใช่ปะ Glitch Artifact โอเคเป็นของ Glitch Artifact เราก็มากันเลยนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอเตรียมของก่อนก็จะเอาเป็นยาฮิวแล้วก็ Javelin ไว้แบบนี้ โอเคมันให้ไปทางซ้ายเนาะเราก็ไปตามหา artifact ทางซ้ายกันนะฮะ โอเค ไม่อะไรก็ไม่รู้อะ สวัสดีครับคุณผู้เฝ้าประตูโอเคเปิดประตูให้ผมด้วยเปิดประตูเปิดประตูเปิดสิ ไม่เปิดอ่ะ เอ้า ไม่เปิดอ่ะ เอาแล้วผมจะไปไงอ่ะ เฮ้ยถ้าพี่ไม่เปิดแล้วผมไปไง อ๋อต้องอาจจะต้องจัดการจากพวกนี้กันก่อนเนาะ บายมาก จัดการไปแล้วอะ โอเคผมก็ทำอะไรเสร็จแล้ว มันก็ยังมาไม่เลิกนะเนี่ย แล้วผมต้องสู้กับอะไรอะ คำอธิบายก็ไม่มีบอก เฮ้ยขี่เรือบิน พี่ก็เทไป แดดดน เอ้าหยุดแล้วอ๋อน่าจะต้องสู้จนกว่ามันจะหยุดเนาะ เอ้ย อุ้ย ไอเวลาของหอก อุ้ย โอ้โห ยิงแม่นยังกับพี่ มึงหลอดแล้วมังกร โอเคมังกรตาย โอเคตายหมดแล้วนะ โอ้ประสาทเละเลยอะ โอเค จะมีใครออกมาสู้อีกเปล่าเอ่ย แค่นี้หรอ ก็นึกว่ามีอะไรยากโอเค ก็นึกว่าต้องได้ไปตามหาอะไรแสดงก็ไม่ได้ตามหาอะไรใช่ปะล่ะ ก็กำจัดไอตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วเนาะก็ กลับกันดีกว่า โอเคเสร็จแล้วก็ไปหาไปสเตอร์กันส่ง quest อ๋อตอนนี้เราก็ได้เผ่านกเผ่าอะไรไม่รู้อ่ะเผ่ากริชมาเนาะ อาป้าผมทำเสร็จแล้ว Open the Ark have something to tell you there something show you time for us more อะไรอะ โอเคจบแล้วเหรอ ตอนนี้มันผมเห็นว่ามันขาด artifact ไปอันนึงอะ Only artifact missing now yes according research ให้พวกเราไปหาอะไรอะ เอาตามหา artifact ที่หายไปใช่ไหมแล้วมันก็บอกว่า have you data ข้อมูลอะไรอ่านไม่ทัน collect the season been out you post or along this matter manipulator holding only one อะไรอะ Master manipulator and also happen to be the artifact เอาอยู่ดีก็อันนี้ให้เราเลยนะ โอ้แล้วเครื่องบินก็บินผ่านบ้าน นี่เปิดตัวเปิด รูน อาโก and destroy the rune เอ๊ะผมไปทำลาย the rune หรอหมาเป็นพิษอีก poison ใช่ปะ เออ poison มีอะไรช่วยขุดได้ไหม ไม่มีอ่ะ ขุดเองแล้วกันแล้วก็ขุดลงไป แล้วผมจะเชิญออกมายังไงอ่ะ ส่องไฟสิลงไปด้านล่างอีกเหรอเออนี่ไง เพจจะประตูละ เอ๊ะเจ้านี่ป้าเดลูน เอาไง เราเคยสู้กันนะตอนนี้นายเป็นมิตรกับเราเปล่าเฮ้ย โอ้ต้องมาสู้กับมึงเหรอ จะมาปกป้องทำไมเนี่ยเจ้าเดลูนเนี่ย ขอฮิวก่อนแล้วกัน โอเคตาย You don't under อะไรอะ The rune will still awaken โอ้โห The rune หรือจะสู้ดาวกระจายเหรอ โอ้โหน่าจะมีไม่พอว่ะ งั้นก็พอแคมป์ได้อยู่ปะ โอ้ตีเบาจังอะเราอะ เฮ้ยเดอะลูน แดกน้ำโซดาเพิ่ม energy แม่งเลยเหี้ย อุ้ยอุ้ย มีการโจมตีหลากหลายจริงนะ เอามาคอยหลบลูกน้องของมันอีก เฮ้ยมันจะเรียกหนวดออกมาปะ เอ้ยลูกดำๆ ไอ้ที่น่ากลัวไม่ใช่บอสเลยอ่ะมันแค่เลือดเยอะอ่ะ โอ้ยไม่ถึงครึ่งหลอดเลยอ่ะ ลูกดำๆลูกดำๆลูกดำๆ มีเจ้าตัวเล็กเอ้ย ไปสู้ยากจัดเลย เอ้ยมันจะพ่นลำแสง แต่ไม่เป็นไร เราเดินทางมาครึ่งหลอดละ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว สู้ไปสู้ไป อุ้ยอย่าตายอย่าตายตาย เฮ้ย ที่ฮิวอันสุดท้ายที่ฮิวอันสุดท้ายเดี๋ยวก่อน ปาไปปาไปปาไปมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอย่าแพ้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  จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ขอร้องอะอย่ามีเฟสสองนะของจะหมดแล้วของเราจะหมดแล้ว มาให้หน่อย เฮ้ย เออตายสักทีเดอะลูน อุ้ย เฮ้ย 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 โอเค ก็จัดการ the Ruin ได้แล้วนะ โอเค Destroy the Ruin จบแล้วหรือยังเอ่ยสำหรับ Starbound โอเค Protector do not follow the อะไรอะอ่านไม่ออก Soul of who's that come before you วิญญาณอะไรเข้ามาผมอะ กว่าจะจบนะ เดินทางมาถึง 9 EP เลยอะเอ้ย 8 EP สิแต่ผมก็ไม่ได้ไปแบบอัปเกรดเรืออะไรแบบนี้นะ อาจจะเล่นแบบอีเวนต์ไม่ครบเนาะเพราะผมเพิ่งเล่นครั้งแรก ผมอาจจะต้องได้ไปศึกษาเพิ่มว่า ถ้าจะทำอีเวนต์ให้ครบเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้ก็ end credit มั้งใช่ปะ The Ruin ถูกทำลายแล้ว save but still so much to do นานจังอะ คุยอะไรแย่ๆพี่จะให้อะไรอะโอเค เราก็เดินทางกัน มา part สุดท้ายแล้วเนาะก็จบ part กันแล้วแหละ ก็ตรงนี้ก็เป็น end credit แล้วเนาะ นี่ก็เป็น end credit ของ Starbound นะฮะ ก็ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะซึ่งจะมีการผจญภัยอันใหม่รอเราอยู่เพราะว่า quest มันยังไม่จบนะ เป็น quest หลักเนาะก็สำหรับ EP ที่ 8 นี้ผมก็ขอสรุปไว้ตรงนี้เลยว่า ก็เราได้ไปทำการตามหาเผ่า Glitch เนาะแล้วก็ได้ไป หา artifact แล้วก็ได้ไปทำลาย ruin ซึ่งจะเป็นเหมือนบอสตัวสุดท้ายนะ แต่ก็ยังเพราะว่า mission มันยังไม่จบ quest มันยังไม่จบแสดงว่าเรายังไปต่อได้ ก็สำหรับ EP ที่ 8 นี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ แล้วก็เราติดตามชมคลิปหน้ากันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ